สวัสดีค่ะนะคะ วันนี้พี่นิดมาแล้วนะคะ วันนี้โค้ชพี่นิดมาแล้วจ้านะคะ <coughs> แต่งหน้ากัน เซรั่มอยู่ไหน พี่นิดก็นะคะ เป็นคนหนึ่งที่นั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านนะคะ มาขายของออนไลน์นะคะ หลายปีแล้วนะคะ แต่ปัจจุบันนะคะลุกขึ้นมา เรียนรู้เกี่ยวกับการเป็นเจ้าของแบรนด์เนาะพี่น้องนะ <laughs> คนที่เขาจะเป็นเจ้าของแบรนด์ได้นะคะ ข้าเจ้าก็ สิใจใหญ่แน่นะคะ ใจกว้าง คือต้องให้ก่อนอะ คนที่เขาคือขายมีหลายแบรนด์อะที่นะคะ เจ้าของแบรนด์ของเราอะเขาไปติดตามอะ ที่เขาขยายตัวแทนได้ยังไง เขาก็เน้นการ แบรนด์ที่เขาไปติดตามมานั่นคือ เพิ่นไปติดตามมานั่นบ่ขยายทีมค่ะ ถึงรวยได้ เฮ้ยมันก็เรื่องจริงนะ การขายของเราถ้าวันเนี้ยเราเป็นเจ้าของแบรนด์เราขายคนเดียวบ่รวยง่ายเด้ เพราะว่าเราไม่ได้ยิงแอด เราก็เลยมาให้ความรู้ก่อนว่าเนี่ยนะ ตื่นเช้ามาเนี่ย เราเน้นหาตัวแทนนะพูดง่ายๆค่ะ เพราะพี่ก็มีประสบการณ์ในด้านการขายของออนไลน์มานานหลายปี <coughs> เราขายได้ตามเป้าหมายที่เราต้องการ เราก็เชื่อว่า เราอ่ะจะสอนตัวแทน ให้ขายดีขายปังขายได้เหมือนเราเช่นกันค่ะนะทุกคนวันนี้นะคะพี่ก็ตามหาตัวแทนทั่วประเทศนะคะ ที่คุณคิดว่าวันนี้คุณนั่งเลี้ยงลูกอยู่บ้านอ่ะแต่คุณไม่สะดวกที่จะส่งของเองนะคะ ไม่ต้องแพ็คของเองโดยที่คุณสมมติว่าคุณกลัวโควิดใช่ไหมนะคะนั่นแหละ ก็คือเป็นงานสบายสำหรับตัวคุณแล้วนะคะ ตื่นเช้ามาก่อนที่เราจะโพสต์ขายของค่ะนะให้เราบอกรักขอบคุณตัวเองให้เราเนี่ยเห็นคุณค่าในตัวเองก่อน ให้เราใส่พลังให้ตัวเองก่อนว่าเฮ้ยคนอย่างเราก็สามารถขายได้ขายดีนะอะไรอย่างเงี้ย เราก็อยากจะมีนะคะเขาเรียกอย่างเราก็อยากจะเป็น แม่ทีมเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ น่ารัก กับลูกทีมของเรา ค่ะนะคะเราก็เลยอยากจะมาให้ความรู้ก่อนนะคะ สำหรับใครที่คิดว่า คือให้ทุกคนเป็นเจ้าของแบรนด์หมดอะใครที่เข้ามาขายกับพี่นิดนะคะ หรือเรียนรู้ คลิปฟรีมหาคลิปมหากาพย์ค่ะ เจ้าของแบรนด์เขาสอนให้ ทุกคนค่ะ เอาความรู้เนี่ย ไปคิดไปใช้ รู้สึกไปเลยว่าตัวเองเป็นเหมือนเจ้าของแบรนด์เลยค่ะนะคะ ไม่มีใครนะคะ ให้ความรู้ขนาดนี้ เพราะว่าแต่ก่อนนะคะพี่นิดไปรับของเขามาขายเนี่ย เขาก็ให้แต่เราเป็นตัวแทนย่อยอยู่นั่นแหละ เขาไม่ได้ให้เกียรติเราว่าเราก็มีคุณค่ามากขนาดไหนนะ สามารถเป็นเจ้าของแบรนด์ได้เลยทั้งที่เวลาเราขายอ่ะ แต่ละแบรนด์ทุกคน เราคิดบวกนะเว้ยว่า อันนี้มันเป็นของเรานะ เราซื้อมาเงินเราซื้อ เราทำยังไงก็ต้องขายได้ ต้องขายให้หมด บวกกับการเรียนรู้เพิ่ม เขาไม่ได้มาสอนอะไรเราเยอะแยะค่ะ แบรนด์ที่พี่นิดอะไปขายแต่ละแบรนด์ที่ผ่านมา แต่ มี TSW นี่แหละ มีแม่ครูสิตานี่แหละ ที่โอ้ให้กำลังใจตัวแทน สารพัด แถมยัง สอนให้เราทำความดี จริงๆคนเราอ่ะ แต่ละคนอ่ะ มันมีข้อผิดพลาดได้กันทุกคน นะคะ แต่ถ้าวันนี้ องคุลิมานนะคะพี่จำชื่อได้แล้ว ถ้าวันนี้องคุลิมาน เคยเป็นคนชั่วมาก่อนอ่ะฆ่าคนไม่รู้เท่าไหร่ แล้วถ้าเขาไม่ได้เจอพระพุทธเจ้าอ่ะ เขาก็คงเป็นคนดีไม่ได้ใช่ไหม คนทุกคนอ่ะ สามารถระงับกิเลสระงับอารมณ์ สามารถทำให้ตัวเองมีความสุขได้ แล้วก็ เป็นคนดีได้ค่ะนะคะ ทุกคนน่ะ จงให้อภัยค่ะนะคะวันนี้ เข้าใจไหม สมมติว่าวันนี้ คุณไปดูคนอื่นอะว่าคนนั้นคนนี้เป็นแบบนั้นแบบนี้ แล้วที่คุณไม่ให้อภัยเขาเลย เหมือนแม้กระทั่งตัวคุณเองอะ คุณยังไม่ให้อภัยเลยอะยังเจ็บยังแค้นอยู่เลยในสิ่งที่คนนั้นอะเขาทำกับเรา เหมือนพี่นิดเลยค่ะ เราบางทีพยายามบอกให้ตัวเองให้อภัย นะ คือก็ชอบคิดนะเรื่องเก่าๆ ทั้งที่ว่าควรลืมไปแล้วนะคะ เพราะ เขาอาจจะมีเหตุผลของเขา นะคะ บางทีเราก็มีความน้อยใจกับชีวิตอย่างหนึ่งเหมือนกัน คุณเคยไหม เคยแบบว่า เคยช่วยเหลือใคร เคยให้เงิน เขาไปดูแลเขาเยอะๆ ก็ทั้งที่มันเป็นน้องตัวเองอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเพื่อนที่รู้จักกันอะไรเงี้ย เวลาเขาอยากได้เข้าใจไหม ถึงแม้ว่าเงินแค่นั้นมันนิดหน่อยอ่ะ เขาอ่ะ มาเอากับเรา แต่เวลาผ่านไปค่ะทุกคน เขาทำเป็นลืมไปเลยอ่ะ เนี่ยแหละก็คือการพี่นิดติดนะคะนี่คืออดีตของพี่เนี่ยเห็นไหมถ้าวันนี้เราติดกับอดีตอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ไปไหน เราจงให้ตัวอภัยตัวเองเราขอโทษ ในสิ่งที่เรา เคยทำผิดพลาดมาต่อไปนี้ขอให้เราเจอแต่เรื่องราวดีๆบอกกับตัวเองแบบนี้ค่ะทุกคน ขอนับจากนี้ไปเราเอาขอโทษอโหสิกรรมให้กับทุกสิ่ง เราขอเจอแต่เรื่องราวดีๆผู้คนดีๆที่คอยสนับสนุนเรา การที่เข้ามาขายของออนไลน์ ถ้าเราไม่ทำใจพร้อมมาแล้วว่าเนี่ยฉันขายได้ฉันขายดี เราจะไม่มีทางขายได้ขายดีขายหมดค่ะ ถ้าสมมติว่าเรามาเล่นๆมันก็จะได้เล่นๆ ไหนๆก็จะทำแล้วเราทำใหญ่ไปเลยอะไรเงี้ย แต่ก่อนพี่นิดก็ไม่เคยอัดคลิปค่ะนะคะ ไม่เคยอัดคลิปแบบนี้เลยค่ะนะคะ โค้ชพี่นิดนะคะก็มีแต่ โพสต์เหมือนกันแต่ทุกวันนี้ทั้งโพสต์ทั้งอัดคลิปด้วยทำทุกวิถีทางจริงๆแล้วอ่ะ เราทำแค่ 4-5 คลิปเราก็คุ้มค่าแล้วเราไม่ต้องมานั่งโพสต์อีกก็ได้ เพราะว่า แค่เราพูดอ่ะมันก็หมดจากหัวใจเราแล้ว แต่ว่าเราก็ยอมรับนะเดี๋ยวก็เรื่องน้องเนี่ย เขาก็ดีไม่ใช่ไม่ดีเวลาที่เราลำบากเขาก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเรานั่นแหละ สิ่งหนึ่งนะพี่จะบอกว่า คุณเลยเวลาคุณมาเป็นคนดีหรือเวลาคุณจะทำความดีอะไรสักอย่างหนึ่งหรือเวลาคุณลำบากค่ะถ้าคนคนนั้นน่ะ เขายังอยู่เคียงข้างเราเขายังช่วยเหลือเรานะคะ ก็คือดีนะคะแต่ก่อนเราพี่นิดคิดลบไงแต่มาพอรู้จักกฎแรงดึงดูดค่ะ พี่ไม่ได้คิดลบ พี่ก็คือขอบคุณน้องนะ อย่างน้องชายพี่ใช่ไหม อย่างน้อยเขาอ่ะ ก็ยังไม่ทิ้งเรา เขาก็ยังช่วยเหลือเราตลอดอะไรเงี้ยเหมือนที่เราเคยช่วยเหลือเขา ขาดแป้งฝุ่นไม่ได้แป้งฝุ่นไม่มี แต่เราก็ไม่อยากให้ ใครมาช่วยเราตลอดชีวิตหรอกเราจะช่วยเหลือตัวเอง เราจะใช้ความรู้ในการหาเงินค่ะนะคะทุกคน ความรู้ที่เรามีเนี่ยสามารถ ช่วยคนได้เป็นมากกว่าล้านคนถ้าเขามาเจอเรา เขาสามารถเอาความรู้อะที่เรามีอยู่เนี่ย ไปหาเงินบนโลกออนไลน์แล้วเขาจะมีรายได้เข้าบ้านเขาแน่นอน เนี่ยคุณปรับจิตปรับใจตัวเองก่อนให้อภัยทุกสิ่งเลย แล้วที่เหลือค่ะ หาสินค้าที่คุณคิดว่าเฮ้ย คุณต้องกินต้องใช้อ่ะ หรือ เอาแบบนี้ค่ะนะคะเนี่ยเรียนรู้ฟรี เรียนรู้ฟรีกับพี่มีคลิปให้เรียนรู้ฟรีค่ะ อย่าเพิ่งไปขายอย่าเพิ่งไปลงทุน เงินน่ะนะคะ มันมีค่า ให้คุณเรียนรู้ฟรีก่อนนะคะ ถ้าวันนี้1 ใน 21 วันคุณสามารถเรียนรู้ฟรีและคุณเสกยอดได้นะคะก็คือคุณได้นะแต่ถ้าอย่างนั้นน่ะ สมมติว่าคุณลงทุนเป็นหมื่นเป็นแสนไปปุ๊บ เอา ถ้าคุณ ทำไม่ได้มา ไปแบบเพราะความโลภอ่ะเพราะความอยากรวยแล้วก็อยากได้เงิน เสียดายเงินนะ บอกเลยถ้าใครจะเข้ามาขายของออนไลน์แล้วมีใครบอกว่าเฮ้ยลงทุนเป็นแสนได้กำไรเท่านั้นเท่านี้รีบลงเลยอย่าค่ะเหมือนบอกเลยเหมือนกัน พี่นิดจะบอกเสมอว่าใครที่จะมาซื้อกระเป๋าดักทรัพย์กับพี่นิดนะคะ เรามีคลิปให้เรียนรู้ฟรีถ้าคุณเรียนรู้แล้ว คุณเปิดใจพร้อมรวยแล้วนะคะ คุณก็มา ซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ได้เลยแต่เมื่อว่า คุณเรียนรู้แล้วคุณไม่มีความสุขในการเรียนนะคะ ก็ ไม่ต้องมาค่ะไม่ต้องซื้อค่ะ ไม่เห็นผลค่ะนะคะ การที่จะใช้กระเป๋าดักทรัพย์ให้เห็นผลนะคะ กระเป๋าดักทรัพย์เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อกำกับจิตนะคะเจ้าของที่ได้ใช้ทำเป็นฮวงจุ้ยเกี่ยวกับเรื่องการเงิน ที่เหลือนอกจากเราใช้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลแล้วนะคะ ให้เราคิดบวกแล้วก็ปรับจิตปรับใจแล้วเนี่ย ให้ตัวคนที่ใช้เนี่ย หาเงินด้วย ทำงานด้วยค่ะนะงานอะไรก็ได้ที่มันรวยได้อะ ที่เขาทำกันแล้วรวย อาชีพไหนอะในโลกปัจจุบันเนี้ยมันมีรวยเยอะแยะขายประกันก็มีรวย ขายออนไลน์ก็รวยเยอะแยะแต่มันแค่ 10% คนที่เขาลงมือทำจริง คุณมาเห็นตอนที่เขาประสบความสำเร็จแล้ว ตอนที่เขายังไม่ประสบความสำเร็จเขาก็มาแบ่งปันคล้ายๆกันกับพี่นิดนี่แหละ ให้คนรู้จักเขา พี่นิดก็เลี้ยงลูกอยู่บ้านเราก็อยากจะมีรายได้เป็นของตัวเองเลี้ยงลูกมีเงินให้พ่อให้แม่ได้ ขายกระเป๋ามันได้กำไรดีว่าตรงๆพี่น้อง ขายกระเป๋าได้กำไรดี ไม่เกี่ยวกับแพง คนรวยๆหรือลองสังเกตดาราหรือว่าอะไรอ่ะ เพิ่นสิซื้อเด้ 2,000 กว่าบาทเนี่ยเพิ่นจ่ายได้เพราะมันคุ้มค่า ลองแต่ก่อนเราไม่ได้สังเกตมีพี่คนหนึ่งเขาพูดให้ฟังมันจริง พี่สังเกตดูทำไมดารากระเป๋าใบสีละ50,000ใบละหมื่นกว่า หรือคนรวยๆจริงๆ เพิ่นสิเนาะซื้อแบรนด์เนมหลายหมื่น เพิ่นก็กล้าซื้อ เพราะว่าซื้อแล้วค่ะนะคะ ซื้อแล้วเงินก็ยังอยู่ เพราะว่าถ้าไม่ได้ใช้แล้วก็เอาไปขายได้ เหมือนกระเป๋าดักทรัพย์เหมือนกัน นะคะ คือซื้อกระเป๋าดักทรัพย์หนึ่งไปได้ความรู้ค่ะ เอาไปสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ สมมุติว่านะ คิดบวกนะ คุณเอาความรู้เนี่ยไปทำช่อง YouTube ถ้าสมมติว่ามีคนติดตามคุณทำสม่ำเสมอนะ หลักหมื่นหลักแสน แค่นั้นคุณก็มีรายได้จากการทำช่อง YouTube แล้ว แต่ก่อนพี่ไม่คิดว่าจะขายกระเป๋าขายเอาเงินอย่างเดียวนะคะ คิดนะคะ ทั้งอยากขายกระเป๋าให้ได้ จะมาพูดถึงพี่ใช้กระเป๋าดักทรัพย์นะ ด้วยความเชื่อใน1 เดือนนะคะ ปาฏิหาริย์มีอยู่จริง ใครเถียงอย่าเถียงนะคะ มันได้จริงค่ะนะคะ ตั้งแต่พี่จุดธูป16 ดอกมา พี่ไม่เคยว่า เราเชื่อว่าเราจะได้ก็คือได้ ตลอด แล้วทีเนี้ย พี่ก็มาโพสต์ขายกระเป๋าดักทรัพย์ค่ะนะคะ ได้1 ใบนะคะ เดือนที่2ได้2 ใบ เดือนต่อมาได้น้ำหอม ขนาดที่พี่ไม่ได้ทำเยอะอะไรนะ ถ้าสมมติว่าพี่ตั้งใจโพสต์จริงๆอ่ะ หรือจริงๆอ่ะพี่อ่ะ นะคะทำอยู่แล้ว พี่ให้ความรู้เกี่ยวกับเนี่ยอยู่แล้ว แต่เรื่องโพสต์อ่ะ พี่ไม่ได้โพสต์เยอะ แต่ถ้าคนที่เขาติดตามพี่ฟังพี่จนจบจริงๆเขาจะเข้าใจ ดีไหมล่ะ ได้กำไร เนี่ย จากการขายกระเป๋าเนี่ย ใบหนึ่งเนี่ย ขายได้ใบหนึ่งเนี่ย300ขึ้นเนี่ย นี่เจ้าของแบรนด์ทำมาเพื่อช่วยเหลือผู้คนเฉยๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครคุณก็สามารถขายได้ คุณขายไม่เป็นคุณก็สามารถขายได้ค่ะ ขอแค่เปิดใจมา หรือคุณขายเป็นอยู่แล้ว แต่อดีตของตัวคุณเองอ่ะ ก็ผ่านอะไรมาเยอะแยะเหมือนพี่นิดนะคะ ใช่ไหม ไม่ต้องกลัวลูก ไม่ต้องกลัวทุกคน ทิ้งมันไปอดีตค่ะ แล้วก็มาเริ่มต้นใหม่ด้วยกัน มาไปพร้อมกัน เราอ่ะมาเป็นกำลังใจไปด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะขายมาหลายแบรนด์ ไม่เกี่ยวกันค่ะ อยู่ที่ปัจจุบัน เราพร้อมที่จะประสบความสำเร็จหรือยัง เราพร้อมจะมีรายได้ดีเข้าบ้าน เพื่อไปช่วยเหลือครอบครัวเราหรือยังคะ ถ้าวันนี้พร้อมแล้วอ่ะ มาเถอะ เรียนรู้ฟรี ขายกระเป๋า1ใบ ได้กำไรตั้งหลายร้อย เนี่ยค่ะ ตัวกระเป๋าเนี่ยทำจากหนัง PU เกรด A ใช้ได้นาน แล้วมีสัญลักษณ์เกือกม้า แล้วก็มีมณีนพเก้า มีเครื่องดนตรี เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่เงินค่ะนะได้ถึง 400,000 บาท บอกตรงๆนะคะ ถ้าพี่นิดรวยมากนะคะพี่นิดมันไม่นั่งขายกระเป๋าอยู่อย่างนี้หรอก ตอนนี้ยังไม่รวยอนาคตก็ไม่แน่ เหมือนทุกคนน่ะ จะซื้อกระเป๋าทั้งที ซื้อพี่นิดบอกเลยซื้อแบบดีๆค่ะ มีสัญลักษณ์เกือกม้าไว้เป็นสัญลักษณ์ความดึงดูดเงินนะคะ แล้วไม่พอ เสริมเกี่ยวกับเรื่องของความโชคดีทุกด้านของชีวิตด้วยค่ะมีมณีนพเก้าค่ะเสริมในเรื่องเมตตามหานิยมค้าขายดีโชคลาภเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมายนะคะแล้วก็เทวดาคุ้มครองนะคะชนะศัตรูนะคะ ป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงความหมายอยู่ในนี้หมดค่ะนะคะขอแค่คุณพูดค่ะ พูดกับตัวเองแล้วก็พูดกับกระเป๋าเนี่ยนะคะบอกให้เขาเอาเงินมาเยอะๆขายดิบขายดี ใครเห็นก็รักใครเห็นก็ซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ง่ายๆสบายๆสั่งปุ๊บโอนปั๊บอะไรเงี้ยเอาแบบนี้เลยค่ะนะคะ เพราะของมันเฮง วันนี้คุณจ่ายเงินซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ 2,590 บาท ค่าส่ง100 บาท คุณได้มากกว่า ที่คุณจ่ายพี่นิดกล้าการันตีค่ะ ทุกคนที่เขาเชื่อบางคนถูกหวยหลายแสน บางคนถูก7 8 9 งวด งงไหม พี่เคยโพสต์ลงเฟซเดี๋ยวพี่จะเอารูปมาให้ดู พี่คนนี้ เขาเฮงมากอ่ะคือเขาชอบเล่นหวยอะนะแล้วพี่เขาก็คือพอเขาเฮงแล้วก็เฮงเอาเฮงเอาอ่ะ7 8 9 งวดเขาก็ไม่ได้มาเป็นตัวแทนนะ เขาเป็นลูกค้านี่แหละ อ่ะ วันนี้ทุกคนไม่มาเป็นตัวแทนก็ไม่เป็นไรแต่ให้ลองใช้ลองเชื่อก่อนมีคลิปให้เรียนรู้ฟรี เมื่อวันนี้คุณอยากถูกหวย อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นเพื่อครอบครัวคุณ คุณจะรอถามคนอื่นไหม หรือว่าวันนี้เพื่อนญาติพี่น้องคุณบอกว่าไม่อย่าไปทำเลยแบรนด์เนี้ย อะไรแบบเนี้ย แล้วคุณจะเลิกทำไหม บอกเขาไปเลยว่าถ้าวันนี้จะให้หนูเลิกขายของแบรนด์เนี้ย หนูขอเงินสัก1 ล้านบาทได้ไหม แต่ถ้าวันนี้หนูขายแบรนด์เนี้ยหนูทำได้เจ้าของแบรนด์เขาจะให้หนู เป็นล้านเลยนะมากกว่าล้าน กำไรจากการขายกระเป๋าใบเนี้ย ถ้าวันนี้เพื่อนของเราเนี่ยหรือญาติพี่น้องเราบอกว่าหรือแม่เราบอกว่า ไม่มีใครเห็นด้วยหรอกขนาดแม่ครูสิตาการที่เริ่มต้นเข้ามาขายของออนไลน์ก็ไม่มีใครเห็นด้วยกับครูแถมยังครูต้องมาสนุกเฮฮามีความสุขเต้นล้านลาอีก ครูยังทำเลยครูบอกว่า เขาจะรอดภายใน1 เดือนในที่สุดครูก็รอด ถ้าวันนี้ มีใครบอกว่าอย่าขายเลย ขายออนไลน์เนี่ยมันเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ คุณจะเลิกขายไหม บอกเขาไปค่ะว่าถ้าเขาห้ามเรา เราขอเงินสัก1 ล้านบาทได้ไหม เราจะเอาเงิน1 ล้านบาทเนี่ยมาให้แม่เรา จะเอาเงิน1 ล้านบาทเนี่ยมาเป็นเงินเก็บของลูกเรา มาสร้างบ้านซื้อรถ แล้วก็ไปกินไปเที่ยว อย่างที่ใจเราต้องการ ดูซิว่าคนที่เขาห้ามให้เราไม่ขาย เขาจะมีเงินให้เราไหม1 ล้านบาท ไม่มี เราอ่ะ ต้องทำเอง หาเอง <coughs> ด้วยตัวเราเอง เราทำจนกว่าเราจะเจอคนที่ใช่นั่นแหละทุกคน เขาเรียกว่าอะไร ขายจนกว่าจะเจอลูกค้าที่แท้จริง คนนี้ไม่ใช่ก็หาใหม่ เป็นแม่ค้าออนไลน์มันก็เป็นแบบนี้ ขนาดลูกค้าของพี่นิดนะ ที่อยู่โพพิสัยอ่ะ แกค้าขาย เปิดร้านขายของชำ แกมาเจอแม่ครูสิตา เขาเลื่อนหาพี่ไปฝากร้านแม่ครูไว้ เขามาส่องเจอพี่นะคะ แล้วทีเนี้ย ใช่โค้ชพี่นิดไหม เขาว่าอย่างนี้ แต่ก่อนตั้งโค้ชเลยนะ <laughs> นะคะ ใช่ค่ะแม่นะคะ เขาก็คุยกันถูกคอ โทรคุยกัน ก็บอกว่าอยู่แถวบ้านอยู่ไกลกันเลยจ้านะคะ หนูก็อยู่ปากคาด แกก็บอกว่า แกไปเอาของอ่ะ ที่ปากคาดเรื่อย ตอนนี้เบอร์หาย ลบเบอร์ลืมจดเบอร์ไว้ จริงๆนะ เราไม่อยากทิ้งลูกค้านะ เพราะเขาก็ดีกับเรา เขาเรียกว่า ถ้าศีลไม่เสมอกัน บุญเราไม่เสมอกัน เราจะไม่มีทางได้เจอกัน แล้วแกถูกหวยนะ แกค้าขายดีขึ้น ลูกหนี้อ่ะ จากที่ไม่เคย ที่อีกอย่างหนึ่งนะ พี่นิดเข้าใจคนที่เป็นหนี้คนอื่นนะ บางคนอ่ะ เขาอยากมีเงินนะ เฮ้ย เขาอยากมีเงินเยอะๆ เอาไปคืนเจ้าของเขาให้หมด ที่เราเอามา แต่เขาไม่มีหนทาง เขายังไม่มีพอ แล้วอยากจะบอกกับคนที่เป็นเจ้าหนี้ด้วยนะคะ บางทีอ่ะ ให้โอกาสคนอื่นเขาบ้าง หรือบางทีคุณบอกให้เขาหาช่องทางหาเงินก็ได้ เขาจะได้มีเงินใช้หนี้คุณ พี่นิดเข้าใจหัวอกของคนที่เขาลำบากค่ะ พี่ถึงออกมาทำคลิปอยู่ทุกวันเนี้ย อยากให้เขารู้จักกฎแรงดึงดูด อยากให้คนที่ มีหนี้รู้จักกฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลค่ะ เขาจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น มีรายได้ดีเข้าครอบครัวของเขา แล้วมาพูดถึงป้าพี่คนนี้ แล้วลูกหนี้ของเขาอ่ะ เขาอธิษฐานจิต มาบอกว่า จะทยอยคืนเงินให้ เขาแค่นั้นเขาก็ดีใจแล้วค่ะป้าเพราะว่ามันเหมือนเป็นญาติพี่น้องกัน ยืมไปแล้วอ่ะนานมาก เขาคงจะไม่มีนั่นแหละ ไม่ได้คืน ทีนี้เขามาบอกว่าจะทยอยขึ้นแกดีใจมากเลยอ่ะ ถึงแม้ว่าตอนนี้ยังไม่มีเถอะตอนไหนก็ได้แต่ขอเข้าไปบอกเขาอ่ะทุกคน แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญค่ะนะคะ ที่พี่นิดอยากจะให้ทุกคนอ่ะเป็นกำลังใจให้คนอื่นบ้าง บางทีอ่ะ การที่เราจะลุกขึ้นมาเป็นแสงสว่างอ่ะให้กับคนอื่น เราไม่ต้องมีเยอะแยะมากมายค่ะเรามีแค่หัวใจของเราเนี่ย เราก็สามารถ เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นได้ ให้เขามีกำลังใจในการ ก้าวข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปให้เขาเจอโอกาสดีๆให้เขามีรายได้บนโลกออนไลน์ ถ้าวันนี้คุณคิดว่า เงินที่คุณมีอยู่อ่ะ มันไม่พอสำหรับชีวิตเราอ่ะ บอกเลยนะคะ ให้ไปเรียนรู้คลิปมหากาพย์ค่ะ21วันนะคะ ดูแล้วลงมือทำแล้วก็อธิษฐานจิตให้เรามียอดขายเท่านี้เท่านั้นให้เรามีโชคลาภ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อคนที่เขาขอตอนที่เขามาดูคลิปมหากาพย์ใหม่ๆเขาก็ไม่มีอะไร เขาเลยลองเชื่อดูเขาขอบางคนเขาขอถูกหวยด้วยซ้ำขอเบิกทรัพย์สมบัติที่ลูกเคยทำมาบุญกุศลที่ลูกเคยทำมา จงดลบันดาล ให้ลูกอ่ะได้ทรัพย์สมบัติก้อนใหญ่ถ้าวันนี้ลูกได้ลูกจะออกมาช่วยเหลือผู้คน เหมือนพี่นิดอะพี่ขอตอนนั้นพี่ไม่รู้ว่าขอเยอะได้ พี่ขอแค่10,000 เดียว ถ้าลูกได้เงิน10,000พี่จะเอามาลงทุนซื้อกระเป๋าอ่ะ แล้วก็มาเป็นตัวแทน แต่บอกเลยว่า ในช่วงหนึ่งอ่ะทำแค่3 เดือน เราไม่ได้วางแผนการทำคลิปอะไรอย่างนี้ ทุกวันนี้วางแผนใหม่ ว่างตอนไหนก็อัดคลิป แล้วก็ ทำช่อง YouTube ทำ TikTok ทำเพจ Facebook บางที Facebook อ่ะ เอาไว้โพสต์ขายของ ส่วน TikTok ส่วน YouTube เราไว้สร้างตัวตน เอาไว้ทำอะไรที่มันสบายใจอ่ะ สิ่งหนึ่งที่ตัวพี่ต้องการเหมือนกันไหมคะต้องการความสุขค่ะ ถ้าวันนี้คุณจะเป็นมหาเศรษฐีไม่ได้นะคะคนสำเร็จสอนพี่นิดไว้ถ้าคุณไม่มีความสุขจักรวาลไม่ให้คุณ ได้ ถ้าวันนี้เราไม่มีความสุขจักรวาลจะไม่มีทางให้ในสิ่งที่เราปรารถนาได้ ก็เพราะถ้าเราไม่มีความสุขทุกคนเราจะไม่มีแรงออกมาทำอะไรเลย ถ้าเรามีความสุข เราก็จะมีกำลังใจในการออกมาทำ เราจงให้พลังกับตัวเองทุกวันค่ะนะคะ บอกเองว่า นี่เธอรู้หรือเปล่า เธอเป็นที่รักยิ่งของผู้คนมากมาย เธอมีสมองเงินล้านนะ เธอมีสมองอัจฉริยะ ร่างกายอัจฉริยะ สุขภาพดี ยิ่งฉันสร้างคุณค่าให้กับผู้คนมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมั่งคั่งมากขึ้นเท่านั้น ฉันสามารถเนรมิตเงินได้ ไม่ว่าจะขายอะไรก็ขายได้ขายดี สินค้าของฉัน ผลิตแทบไม่ทัน ลูกค้าโอนจองสั่งซื้อสินค้าล็อตละล้าน ง่ายๆ สบายๆ คิดดี คิดถูก แล้วก็คิดใหญ่ด้วยค่ะ ถ้างั้น ถ้าเราไม่คิดใหญ่เราจะ ไม่มีทางได้อะไรที่เราต้องการ เดี๋ยวพี่ขอกินข้าว เดี๋ยวอัดคลิปกินข้าวก่อนนะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากๆนะคะ ก็หวังว่า มาดูคลิปนี้แล้วจะตื่นรู้กัน ถ้าวันนี้ อยากมีรายได้ ไม่ต้องลงทุนค่ะ เรียนรู้ฟรี ถ้าวันนี้คุณสามารถเรียนรู้ฟรีแล้วก็ทำตามที่ เจ้าของแบรนด์เราสอนได้ คุณก็มีรายได้มหาศาล มีคนประสบความสำเร็จใน ระบบ TSW เยอะแยะมากมาย พี่ซื้อกระเป๋าดักทรัพย์ค่ะ มาใช้แล้วก็มาเรียนรู้ฟรี แล้วก็มาขายก็ได้เงินนะคะ ช่องทางหาเงินมีเยอะแยะ ขอแค่เราเปิดใจ แล้วก็ลงมือทำ คนอื่นเขาทำได้เราก็ทำได้ คนอื่นเขารวยได้เราก็รวยได้ ให้เราคิดอยู่แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย